ทัชใจมาก ลิซ่าน้ำตาคลอเจอแฟนอินเตอร์ชูป้ายให้กำลังใจ หลังเจอดราม่า Crazy Horse Paris เรียกได้ว่าจบลงอย่างสวยงาม พร้อมสร้างความประทับใจ และได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามกับโชว์การแสดงสุดเซ็กซี่ขยี้ใจ ในคาบาเร่ชื่อดังของปารีส อย่าง Crazy Horse Paris ที่ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์เป็น headline ของโชว์ในวันที่ 28-30 กันยายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับและเหล่าคนดัง ที่ได้เข้าไปรับชมออกมาโพสต์ความประทับใจ และแอบบอกใบ้ว่าสาวลิซ่าทำการแสดงอย่างไรบ้าง แน่นอนว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบ กับการแสดงในครั้งนี้ หลายคนไม่ได้เข้าร่วมรับชมการแสดง แต่ออกมาวิจารณ์การแสดงว่า แต่งตัวโป๊เกินไป แต่งหน้าเข้มเกิน รวมถึงนักแสดงชาวจีนสวีเจียว ออกมาจวกหนักการแสดงนี้ เห็นผู้หญิงทำงานถูกทำให้เป็นวัตถุทางเพศ ซึ่งในแต่ละวันที่ลิซ่าทำการแสดงที่ Crazy Horse Paris จะมีบลิงค์และลิลลี่ มายืนให้กำลังใจลิซ่าที่ด้านหน้าอาคาร หลังจากลิซ่าแสดงโชว์เสร็จ ก็จะออกมาพบปะกับแฟนๆ รับของขวัญพร้อมมอบลายเซ็น ล่าสุดทำสาวลิซ่าน้ำตาคลอเลยทีเดียว เนื่องจากมีแฟนคลับคนหนึ่ง ชูป้ายเขียนว่า ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุด แค่มีความสุขในจุดที่ยืน ลิซ่าเก่งมาก พร้อมระบุในโพสต์ของตัวเองว่า ลิซ่าขอบคุณขณะสบตา จากนั้นหยิบป้ายด้วยมือทั้งสองข้าง และใช้เวลาอ่านก่อนที่จะเซ็น เรียกได้ว่าเป็นการฮิวใจ ในการทำงานหนักได้ดีจริง ๆ มีแฟนๆ คอย support ในสิ่งที่ทำ เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกเรื่องที่น่ายินดีที่อินสตาแกรม ลาลาลาลิสา /m ของสาวลิซ่าทุบสถิติยอดผู้ติดตามทะลุ 98 ล้านคนแล้ว